ช่วง สิงห์ World of Speed สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ทัศนพล อินทรภูวศักดิ์หรือน้องเติ้ลทายาทแห่งชายคา AAS Motorsport นักขับดาวรุ่งไทย ที่กำลังเติบโตบนเส้นทางรถฟอร์มูล่า ประเดิมผลงานปี สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างยอดเยี่ยม ร่วมกับทีมแข่ง พี เอช เอ็ม Racing ในการแข่งขันรถสูตรรายการ Formula Regional Middle East Championship สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สอง race ที่ สอง ที่สนามยาสมารีนาในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยการขึ้นโพเดียมอันดับที่ สอง ใน race ดังกล่าว ส่งผลให้หลังผ่านการแข่งขัน สอง สนามแรกรวม หก race เติ้ลทัศนพล เก็บแต้มไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบหก คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด บนตารางแชมเปี้ยนชิพ งานนี้สิงห์คอร์ปอเรชั่นขอร่วมแสดงความยินดีกับผลงานอันยอดเยี่ยม พร้อมเชิญชวนแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทย ร่วมส่งกำลังใจเชียร์นักแข่งไทยบนเวทีระดับโลก ผ่านทางแฟนเพจสิงห์ World of Sport